ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับมาพบกันนะครับกับ Chef Got ครับวันนี้ Chef Got มีหมูกรอบทำหมูกรอบไว้นานแล้วใส่ตู้เย็นได้ 2-3 วันแล้วนะครับ <laughs> จะมาทำคะน้าหมูกรอบคะน้าสวยๆนะครับ เป็นคะน้าหวานนะครับคะน้าหวาน สวยๆนะครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำมันรำข้าวนะ ก็กระเทียมนะครับ ใส่แรงๆไปเลย ไม่ยากนะครับเตรียมเครื่องไว้แล้วก็ มาผัดเลย จากนั้นก็ ใส่คะน้าลงไปเลย หมูกรอบเราจะใส่ที่หลังนะครับ คะน้าสวยๆนะครับคะน้าสวยมาก เราจะเติมน้ำสต๊อกหน่อยนะครับ ผ่อนไฟลงนะครับเรามาปรุงกันเลย น้ำตาล ชูรส ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอย น่าทานจัง จากนั้นก็ ใส่หมูกรอบนะครับ หมูกรอบชิ้นโตๆ อยากให้น้ำขลุกขลิกเราก็เติมน้ำสต๊อกลงไปอีก ถ้าอยากให้น้ำเข้มข้นเราก็ใส่ นี่ครับสูตรมันแป้งมันสำปะหลังหน่อยๆนะครับมันก็ข้นแล้ว ไม่ใส่พริกนะครับ หวาน อร่อย คะน้าหวาน เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ คะน้าหมูกรอบนะครับ มาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ง่ายๆครับ เมนูง่ายๆ แต่ตอนทำหมูกรอบไปยากหน่อยเนาะ <laughs> โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ